เกษตรลูกทุ่งกับลุงแป๊ะวันนี้จะพามาชมอีกอาชีพหนึ่ง นั่นก็คืออาชีพการรับจ้างผสมเกสรดอกไม้ณวันนี้ผมมาที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับพี่พนาศักดิ์เนี่ยพาทีมงานมารับจ้างในการผสมเกสรดอกลิ้นจี่ปีนี้หนาวหนักหนาวนานนะครับดอกลิ้นจี่ที่ออกเยอะทีนี้อาชีพรับผสมเกสรดอกลิ้นจี่มาถามพี่พนาศักดิ์หน่อยว่า รับจ้างทำฟรี แต่สิ่งที่พี่ได้รับก็คือ
น้ำผึ้ง
ที่เห็นอยู่นี้เรียงรายอยู่นี้ก็คือเป็นรังผึ้ง
ใช่ ใช่
วิธีการบอกให้ผึ้งไปผสมเกสรดอกลิ้นจี่ทำยังไง
เช้ามาก็ออกจากรังแล้วก็ไปตอม
ไปตอมข้างบนตอมดอกนี้แล้วไปตอมดอกนั้นก็เป็นการผสมเกสรได้ความหวานมาก็เอามาไว้อยู่ที่
ในรัง
รังผึ้งมาดูรังผึ้งนะครับนี่รังผึ้งได้ยกมาดูหน่อยนี่รังผึ้งรังผึ้ง1 2 3 4ในแต่ละรังเนี่ยนะจะมีดางผึ้งแบบนี้เนี่ยประมาณสัก10ใช่ไหม10 หรือ 12 8นะฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูยาวเบือยเลยนะครับประมาณสัก
แปดแปด
20-30 รังเนี่ยนะดูนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับพี่พนาศักดิ์เนี่ยนะมารับจ้างในการผสมเกสรคือหมายความว่าไอ้ผสมเนี่ยไม่เอาค่าจ้าง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาผสมให้ฟรีเลยแต่สิ่งที่พี่พนาศักดิ์ได้ก็คือ
เออ นั่นคือน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะครับเนี่ยเอาไปขาย
เอาไปขาย
โอ้โหอาชีพนี้อ่ะคุ้มไหม
พอได้ครับ
พอได้ใช่ไหม
พอได้พอได้
<laughs>
อาชีพเลี้ยงครอบครัวได้
ได้รอบหนึ่งเนี่ยนะครับรับจ้างผสมเกสรดอกไม้เนี่ยนะได้น้ำผึ้งเนี่ยกี่ตัน
ถ้าน้ำผึ้งลิ้นจี่ก็คือ2 ตัง
2 ตัน
ใช่
2,000 กิโล
2 กิโลถ้าพูดถึงลำไย
ฮะ ลำไย
โอ้ลำไยก็ประมาณ
ได้เยอะกว่า
60 ตังค์
60 ตันท่านผู้ชมที่เคารพฮะนี่ฮะคือผลพลอยได้นะน้ำผึ้งจะเอาไปขายเนี่ยขวดเท่าไหร่
คนละ120 บาท
120 บาทถูกมากเลยเป็นน้ำผึ้งแท้ๆเลย
แท้ๆเลย
แท้ๆเลยไม่มีอะไรเจือปนอยู่ในสวนเลยนี่คืออาชีพรับทำผสมเกสรดอกไม้แต่สิ่งที่ได้รับตอบแทนก็คือรังผึ้ง
อยู่ในสวนเลย น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเอาไปขายได้นะครับนี่อีกอาชีพหนึ่งโอเคไหมชีวิตนี้
ใช่ โอเคโอเคโอเคทีนี้
โอเคนะนี่แหละครับอีกอาชีพหนึ่งนะครับแนะนำจากเกษตรลูกทุ่งลุงแป๊ะนะครับชี้แนะชาวเกษตรกรครับ